สวัสดีจ้า ลูกชายจะเข้าห้องน้ำก็เลยไปดู ยำขนมจีนเลยยำขนมจีนกุ้งสด มีความหิว เฮ้ยหิวหิวอีกแล้วติ ผัก ขออนุญาตเอาผัก ใบ กุ้ยช่ายจ้ะ จะมา เมามอยประเด็น มันไอ้นี่จ้ะมันตู้เย็นมันเย็นหลายนะ เนี่ย มันก็เลยดำมันไม่ได้เสียหรอกมันดำเฉยๆ จะมาเมา ข่าวหนูกลับมาเอ๊ะ แต่เราก็ไม่ได้ว่า อย่างงู้นอย่างนี้หรอกเนาะเราก็ฟังเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องฟัง เขาก็พูดกันมาว่า ในข่าว เขาก็ บอกว่า ได้แฟนฝรั่ง ลำบาก ไม่สบายลำบากแทบตายอะไรอย่างเงี้ย หนูไม่ได้เข้าข้างฝรั่งเลยจ้ะ แต่ว่าหนูก็จะมากินไปด้วย มาเล่าให้ฟังไปด้วย เนาะ มากินก่อนเอาจากคำสองคำก่อนจ้ะ ใส่กุ้งสด ผัก มันยากนะ ใส่เห็ดขอนจ้ะ เพราะว่าฝรั่ง อยู่กับฝรั่งแล้วลำบาก มันไม่ได้สบายอย่างที่คิด มันก็ใช่จ้ะ มันก็ใช่มันก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบากปานนั้น คือ เขาอาจจะคาดหวัง สูงเกินไป แต่ก่อนอาจจะมีแฟนคนไทยลำบากมา แล้วคราวนี้มัน อาจจะ ลำบากกว่าเดิมหรือลำบากเท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่เขา หวังไว้ว่ามันต้องสบายต้องอยู่เฉยๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ให้เงินเราอะไรเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดเอาจุดนั้นจ้ะ อย่างนิวอยู่เมืองไทย นิวยังได้นิวต้องทำงานของตัวเอง เนาะ เราอยากมีเงินหลาย เราก็ใช้ทำงานใช้ของเรา จะไปรอหวังเอาแต่เขามันเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงที่ไปอยู่เมืองนอกเขาอาจจะ ลำบากกว่าเรากว่านิวที่อยู่เมืองไทยนะจ๊ะ นิวยังดีเด้ นิวยังได้เจอพ่อเจอแม่เจอพี่เจอน้องเจอ เพื่อน แต่คนที่เขาไปอยู่เมืองนอกเนี่ย เขา ถามว่าเขาไม่สบายไหมเขาก็ไม่ได้สบายหรอกจ้ะ สงสารเขาซะอีกที่ ไม่ได้เจอ พี่น้องบ่อยๆเหมือนอย่างกับเราอะไรเงี้ยแต่บางคน คนที่หวังสูงเกินไปอ่ะ อยากไปอยู่เมืองนอก คิดว่าไปอยู่เมืองนอกแล้วมันจะสบาย อย่าไปคิดอย่างนั้นจ้ะ อยู่ตรงไหน มันก็ลำบากหมดเลยจ้ะถ้าไม่ทำงาน เอาละขี้นก แค่เรา <coughs> ทำตามหน้าที่ของเราไป ไปอยู่เมืองนอก ทำงานร้านอาหารเมียคนไทยเมียฝรั่ง ผู้หญิงไทย ทำงานร้านอาหาร ขัดห้องน้ำเยอะแยะไปจ้ะ อยู่บ้านเราอะ อยู่บ้านเราเขาว่า เออ ไม่สบาย ไม่สบายอยากไปอยู่เมืองนอก พอทำงานบ้านเราว่าลำบาก ไปอยู่เมืองนอกทำงานลำบากกว่าอีกจ้ะ ทำงานอยู่เมืองนอกในร้านอาหาร ผู้คนก็ไม่ได้เจอ เจอแต่พนักงาน เห็นปะ เลนส์กล้อง ทำงานอยู่หลังร้าน เจอพนักงานด้วยกัน ออกมาได้ก็เลิกงานจ้ะ เมื่อทำงานโรงงานเนี่ย เวลาเราพักเรายังได้เจอคนอื่น คนที่เราไม่รู้จักวะ คนมันจะได้คู่ ได้แฟนฝรั่ง มันก็ได้เองนะจ๊ะ บางคนได้ไป เขาก็สบายเลยก็มี ไม่ต้องทำอะไร แต่บางคนได้ไปก็ ตัวเองก็ทำงานบ้าง แฟนก็ให้เงินบ้าง อะไรเงี้ย ถ้าไม่ทำมันก็ได้ <coughs> เงิน ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ได้แต่เงินที่เขาให้ มันก็ไม่พอใช้ กุ้ง ขาวจั๊วะเลย กรอบ เห็ดก่อนจ้ะ เห็ดขอน ซื้อมาจะผัดไทยกิน เห็ดขอน เหนียวๆ กรุบๆ มันแปลกๆ อะ มะเขือเทศ อิ่มแล้วจ้ะ โอ๊ย พอดีเลย ตอนแรกว่าจะยำหมด กลัวกินไม่หมด เนี่ย เหลือแค่นี้ ก็เลยแบ่ง ถ้าเกิดยำหมดคงกินไม่หมดแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ยำขนมจีน เนี่ย ก็มาเล่าให้ฟังนะ ตัวอย่างเหนียวเองก็ไม่ได้สบายจ้ะ ลำบากเหมือนกัน คนที่ไม่ได้มีแฟนฝรั่งก็อย่าไปคิดว่าคนที่มีแฟนฝรั่ง เขาจะสุขสบาย อย่าไปอิจฉา อย่าไปอันนั้นเขาเนาะ อย่างคนอื่นน่ะ มีแฟนคนไทยเหมือนกัน ได้ดิบได้ดีก็มีเยอะแยะจ้ะ อย่าไป เราเอาก็ปัจจุบันนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปเอาน้ำบ่อหน้าเนาะ เรามีแค่วันนี้ เอาแค่วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็สู้กันต่อเนาะ อย่าไปหวัง อย่าไปหวังอีก 10 ปีข้างหน้า อย่าไปหวังอีกปีหน้า 2 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วหวังเอาวันนี้ก่อน ยังเห็นนะ บางคน บางทีเนี่ยก็อิจฉานะ คนที่เขามีแฟนคนไทยด้วยกัน เขาก็สร้างบ้าน มีรถ มีอะไร เยอะแยะไปจ้ะ มีดีกว่าได้แฟนฝรั่งอีกไหม ไม่ใช่ว่ายังไม่อยากให้คนมามี ไม่ได้ว่าพูดให้ว่าไม่ให้มามีแฟนฝรั่ง แต่ว่านิวให้คิดว่ามันก็เหมือนกันเนี่ยจ้ะ มันเหมือนกันทุกอย่าง แค่เขาหน้าตาจมูกโด่ง ผิวขาวกว่าเราแค่นั้นเอง แต่นิสัย จิตใจ การทำงาน เงินทอง เขาก็เหมือนเราเนี่ยแหละจ้ะ เขาก็ต้องประหยัดอดออม เพื่ออนาคตข้างหน้าเหมือนกัน ก็จะมาใช้ฟุ่มเฟือย จะมาใช้ฟุ่มเฟือยแบบสุรุ่ยสุร่าย มันก็ไม่ได้ เหมือนอยู่บ้านเรา เราจะใช้ก็ไม่ได้ เราก็ต้องหวังว่า เออ แล้วพรุ่งนี้เราใช้อะไรใช่ปะ ไปแล้วจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ยำขนมจีน